ฮัลโหล大家好สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง MAGICINK ค่ะ เรียกได้ว่านาทีนี้นะคะไม่พูดไม่ได้แล้วนะคะสำหรับกระแสที่กำลังมาในตอนนี้ค่ะ เชื่อว่าทุกคนที่กำลังดูอยู่เนี่ยกำลังอาจจะกดอยู่ก็ได้นะคะ นั่นก็คือ POPCAT นั่นเองค่ะ ซึ่งไทยเรานะคะคือโหดมาก ล่าสุดก็คือไต่ขึ้นอันดับหนึ่งเพียงแค่ชั่วข้ามคืนเท่านั้นเองค่ะทุกคน ซึ่งปรากฏการณ์ POPCAT Fever ในไทยตอนนี้นะคะทำให้ต่างประเทศถึงกับงงค่ะว่าทำไมอยู่ดีๆไทยเนี่ยถึงขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งได้ โดยเฉพาะอย่างไต้หวันแล้วก็มาเลเซียค่ะทุกคน ซึ่งสองประเทศนี้เนี่ยต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เขาก็เชือดเฉือนกันมาอย่างยาวนานนะคะ แล้วจู่ๆเนี่ยเฮ้ยทำไมไทยแลนด์อ่ะโผล่ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งงานนี้นะคะหลายๆเพจแล้วก็รวมถึง YouTube ช่องต่างๆนะคะเขาก็ได้เอาข่าวนี้เนี่ยไปลงเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ อิงจะมาอ่านคอมเมนต์ที่ประเทศไทยของเราเนี่ยกำลังเป็นที่พูดถึงกันในหลายๆเพจของไต้หวันแล้วก็มาเลเซียค่ะ ว่าเขาพูดถึงไทยเราว่ายังไงกันบ้าง ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ซึ่งจากกระแส POPCAT ขึ้นเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งของไทยแล้วนะคะ ชาวไต้หวันเนี่ยเกิดความงุนงงมากเลยค่ะว่าเฮ้ยทำไมอยู่ๆเนี่ยประเทศไทยเนี่ยถึงขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งได้ โดยบางคนนะคะเขาตั้งข้อสังเกตว่าที่ไทยเนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งได้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยใช้โปรแกรมอัตโนมัติอะไรหรือเปล่า บางคนนะคะบอกว่าไทยใช้ auto clicker แน่นอนว่าตัวเลขเลยพุ่งเร็วกว่าไทยแลนด์สุดยอดมาก บางคนนะคะบอกว่าคนไทยตกอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างหนักจากรัฐบาลและโรคระบาดจู่ๆพวกเขาก็ค้นพบสิ่งนี้ POPCAT หลายคนจึงเริ่มมาช่วยกันกด POPCAT ร่วมกัน ประเทศไทยเกรี้ยวกราดเกินไปแล้ว POPCAT Thailand เกินต้านมาก เกิน หนึ่งล้านครั้งต่อวินาทีแล้วเฮ้อไต้หวันโดนแซงไปแล้วอ่ะ รีบกดเข้าไปในลิงก์ข้างล่างนี้เร็ว บางคนนะคะก็บอกว่าเพราะคนไทยโกรธที่รัฐบาลแย่เกินไปบนทวิตเตอร์พวกเขาไม่มีรายได้ที่บ้าน จึงต้องต่อสู้เพื่อเหรียญทองระดับโลกเพื่อปลอบใจตัวเอง และแม้แต่ชาวเน็ตไทยบางคนก็ถามว่าฉันจะเปลี่ยนรัฐบาลได้ไหม ถ้าฉันได้เหรียญทอง ประเทศไทยมีประชากรมากกว่า ถึงมาเลเซียแล้วก็ไต้หวันรวมกันเนี่ยก็ไม่มากเท่ากับไทย บางคนนะคะก็บอกว่าพวกเขาใช้นิ้วเท้านิ้วมือแล้วก็ลิ้นกดพร้อมกันจริงไหม นี่เป็นช่วงวันหยุดของไทยหรือเปล่า หลายคนเลยมีเวลาว่างกด บางคนนะคะก็บอกว่าพิสูจน์ให้เห็นเลยว่ามีผู้เชี่ยวชาญในการเขียนโปรแกรมในประเทศไทยมากมาย นอกจากนั้นนะคะ ชาวไต้หวันแล้วก็มาเลเซียบางคนเนี่ยยังเอามีมของไทยเรานะคะ ไปแต่งแล้วก็มีการลงรูปแบบตลกตลกเยอะแยะเลยค่ะ บางคนเนี่ยก็เอารูปของแนโนนะคะ มาเขียนแคปชั่นว่านี่แหละคือ feeling เวลาที่ไทยได้ชัยชนะ อย่างบางคนนะคะก็บอกว่าล่าสุดชาไทยแซงชานมไต้หวันไปแล้ว อย่างบางคนนะคะก็บอกว่าเพื่อนไทยกดได้ ห้าร้อย ล้านครั้งต่อ สอง ชั่วโมง ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็มีความคิดว่าไทยเนี่ยใช้โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วก็มีการใช้โปรแกรมเมอร์ในการทำให้ตัวเลขนะคะเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วค่ะ นอกจากนั้นเองนะคะ ทุกคนชาวไต้หวันแล้วก็ชาวมาเลเซียเนี่ยเขาก็ยังชื่นชมว่าคนไทยเนี่ยมีสปิริตแล้วก็ respect มากๆเลยค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ ทุกคนชาวมาเลแล้วก็ชาวไต้หวันเนี่ยเขาก็พยายามที่จะดันให้กลายมาเป็นอันดับหนึ่งค่ะ เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะกำลังเชือดเฉือนกันอย่างเมามันมากๆเลยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นเพียงแค่คอมเมนต์ที่อิงหยิบเอามาแปลให้ทุกคนฟังนะคะ ไว้คลิปหน้าเนี่ยอิงก็จะมีอะไรมาแปลให้ทุกคนฟังเหมือนเดิมค่ะ ไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้อิงด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ